ไหม
ว่าไงลุง
คือ ไม่
เอ้า
ไม่ดี ไม่
อะไรลุง พูดพูดได้เลย
โอ้ ไม่เอา ไม่ดีหรอก อืม
โอ้ยเฮ้ย ลุง
เครียดอะไรป่ะลุง
มีอะไรบอกพวกผมได้นะ เอาเอา เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรของลุงวะน่ะ
อะไรวะ แกสับซะ นี่ ลุง ทำไมอยู่ๆโดดน้ำไหม
หรือว่า ได้ข่าวจากคุณคิมเหรอ
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ยลุง นี่อย่าบอกนะว่า ไอพี่เวมันกลับมาเล่นงานพวกเราอะ แม่งเอ้ยกูแม่งไม่คิดเลยนะเว้ย ว่าพี่เวมันจะไว้ใจไม่ได้
ไม่ใช่
อ้าว
แล้วอะไรอะลุง ลุงก็พูดมาดิ จะเอามามึงอึ้งทำไม
เออ
อืมมึงดู แชตหนักขวาขนาดเนี้ยไม่ให้กูเครียดได้ไง
ถามจริง ที่ลุงเครียดตั้งแต่เช้าเนี่ย เรื่องแค่นี้อะนะ
เรื่องแค่นี้อะไร ไอ้เจฟมันเพิ่งโดนโทนี่จับไปขังแล้วเพิ่งหนีออกมาได้เนี่ย มึงไม่คิดว่าน้องเสียขวัญบ้างเหรอวะ ฮะ
เป็นห่วงเขาก็เป็นหลงเด็กก็เป็นว้าวุ่นมันเป็นอย่างนี้แหละ
เออก็ห่วง เราอยู่กันแบบ family ไง
เลิกอ้าง family family เหอะ ผมถามจริงถ้าเป็นผมไอโซนิกอะ ลุงจะมีท่าทีแบบนี้ป่ะ
แบบเนี้ยเขาเรียกว่าแอบรักเขาโดยไม่รู้ตัวชัด
จริง
เฮ้ย
เอางี้ลุง เดี๋ยวผมจะสอนลุงเองในฐานะที่ผมเนี่ยมีประสบการณ์ด้านความรักมากกว่า
อะไรวะ
โอ้ลุง ถ้าลุงชอบน้องมันจริงๆอ่ะ ก็เลิกแอ๊บแบ๊วทำตัวรุ่นพี่ได้แล้ว หัดขยับตัวบ้าง make a move อะเข้าใจป่ะ
เริ่มจาก
จ้า
จาก
Speed of love คือทางของหัวใจ เส้นทางนี้เลือกแล้วว่าใช่ Cause we are born and we Moving at the speed of love.